สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในอ่านวรบทนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์มวันนี้เราอยู่กันในเนื้อหาหนังสือขงจื้อนะครับสอนคนธรรมดาให้เป็นยอดคนนะครับ เขียนโดยคุณพลฉลาดแพทย์และก็คุณเทวุฒิปัญญานะครับผม ชื่อตอนนะครับในวันนี้นะครับ การไม่กล้ายืดอกทำในสิ่งที่เป็นธรรม นั่นแหละคือความขี้ขลาดครับผม เนื้อหาเขาบอกว่าความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับจิตใจของคนเรา ก่อให้เกิดความขี้ขลาดขึ้นมาซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่แย่มากแต่สิ่งที่แย่มากกว่านั้นก็คือความกลัวต่อความยุติธรรมการยอมต่อสิ่งที่ผิดเป็นนิสัยเมื่อความผิดนั้นจะกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาและกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และควรกระทำไปหากเป็นเช่นนั้นย่อมสร้างความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่นที่อยู่ในสังคมเดียวกัน ผู้ที่กล้าหาญเนี่ย กับความไม่ยุติธรรมจะต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่นห้าวหาญเป็นอย่างยิ่งซึ่งเมื่อผ่านความกลัวนั้น ย่อมจะเกิดความกล้าหาญตามมา กล้าทำในสิ่งที่ เป็นตัวอย่างให้ตนเองและผู้อื่นได้ทำตามเมื่อเกิดความเป็นธรรมขึ้นมาในสังคมก็ย่อมจะเกิดความสงบสุขตามมานะครับผม ก็เป็นเนื้อหาที่ดีนะครับผม โดยส่วนตัวนะครับถ้าหากว่าให้ผมสรุปนะ คือเอาจริงๆก็ มันถ้าอันนี้ตามหลักตามความยุติธรรมมันก็ถูกต้องหมดนะครับแต่ว่า ควรทำไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกวันนี้การที่คุณจะไปแบบว่าฉงชางแบบว่า สมมติอ่ะคุณลองคิดเล่นๆคุณเดินเข้าไปในสังคมที่เขากินเหล้าเมายาในที่สลัมที่ไหนก็ได้มันมีอยู่แล้วล่ะ นะ แล้วก็บอกเขาว่าตะโกนด่าพวกเขาว่าพวกคุณเนี่ยแม่ง เลวมันชั่วพวกคุณมันทำให้เด็กมีอนาคต อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนเราไปสอนเขาอะ คุณคิดว่า เราจะโดนกระทืบไหม <laughs> ลองคิดเล่นๆนะ ผมว่า นั่นแหละคือเราก็รู้กันอยู่แล้วสุดท้ายก็มองตามหลักความเป็นจริงนะครับบทเนื้อหาที่ผมอ่านให้คุณฟังไม่ใช่ว่าคุณจะต้องทำตามหมดทุกอย่างนะ เรื่องบางเรื่องก็อยู่ในขอบเขตครับเพราะว่า มีคนที่ทำในเรื่องที่มันผิดถามว่าทุกวันนี้มันมีเยอะนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็รู้นะครับแต่ท่านก็ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะท่านก็ สอนให้คนเป็นคนดีอะนะครับใครที่ทำไม่ดีสุดท้ายเขาก็รับกรรมของเขาเองนะครับเขาไม่เปลี่ยนก็เรื่องของเขา นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับถามว่าเนื้อหามันดีมันก็ดีครับแต่ว่าถามว่าควรทำตามไหม ต่อให้คำสอนคุณจะอาจจะมีคำสอนที่ดีจะไปสอนใครเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะสอนใครได้นะครับถ้าคนคนนั้นเขาไม่พร้อมจะรับฟังเราก็สอนไม่ได้นะ คือเรามีสิทธิ์จะพูดในสิ่งที่ดีก็ต่อเมื่ออีกคนนึงเขาอยากรู้ แค่นั้นเองเหมือนที่ผมทำ Podcsst เนี้ยคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครชอบฟังไม่ชอบฟังแต่ว่าผมทำเป็นผลงานของผมอะ ผมทำให้มันเป็น Podcsst ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกชอบก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกแบบ ไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยเนื้อหาเขาเขียนมาอย่างนี้ผมก็อ่านตามบทของเขา นะครับก็อ่านจนกว่าจะจบเล่มนั่นแหละแล้วก็จะไปเล่มถัดไป นะครับแต่ผมก็จะสรุปความคิดเห็นของตัวเองเสมอว่าผมไม่ได้บอกว่าให้เชื่อในสิ่งที่ผมอ่านเสมอฟังหูไว้หูครับอันไหนดีก็ดีอันไหนไม่ดีก็อันไหนไม่ได้ชอบใจมากก็ ปล่อยผ่านไปแค่นั้นเองอย่าไปซีเรียสนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ครับขอบคุณนะครับที่คอยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมใครที่ถูกจริตกับผมหรือว่าชอบความเป็นตัวของผมในการที่ผมทำ Podcsst หรือทำเนื้อหาเรื่องราวต่างๆคุณสามารถให้กำลังใจผมได้ในการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับผมอีกหน่อยจะมีเนื้อหา premium content นะครับผม ยังไงก็ติดตามกันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณนะครับอย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม